สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์วันนี้ก็มาแต่เช้าหน่อย ตอนนี้เดี๋ยวอยู่ทุ่งนาเพื่อนๆได้ยินเสียงอะไรไหมอันนี้จะเป็นเสียงแบบธรรมชาติมากนะ วันนี้นะคะจ๋าพามาดูสวนกะหล่ำนะคะ ซึ่งก็มีแนวทางมาฝาก อันนี้จะเป็นตอนเช้านะกะหล่ำมันจะตื่นแบบเหมือนเราตื่นนอนใหม่นี่แหละ ก็จะสดชื่นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือวันนี้นะคะ หลายท่านถามมาว่าจ๋าทำผักอะไรนะคะจ๋าทำกะหล่ำดอกเดี๋ยวจ๋าให้ดูดอกนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเป็นวันตัดก็จ๋าก็จะตัด <laughs> จะตัดแล้วก็จะมีของพี่ชายนะคะ ซึ่งของพี่ชายก็เยอะหน่อย อันนี้นะคะจะเป็นกะหล่ำดอกที่จ๋าทำนะ ดอก สวยไหม <laughs> เอาไปผัดนะ เอาไปผัด อันนี้นะคะ คือหลายท่านถามมาว่าจ๋าทำกะหล่ำดอกเนี้ยราคาดีไหม ตอนนี้นะคะที่หน้าสวนอะเข่งละ140 บาท ซึ่งเดี๋ยวจ๋าจะไปแพ็คเข่งให้เพื่อนๆดูนะว่า140 บาทอะจะประมาณไหน แล้วที่กรุงเทพนะเขาขายยังไงอ่ะ140 บาทนะคะ การตัดนะ ตัดกะหล่ำนะคะ จะเอาทั้งต้นทั้งดอกอย่างนี้นะ ใบ นะคะ แต่ที่กรุงเทพเขาขายนะคะ ที่ตามแผงผักอะ ตามแผงผักเขาจะขายแบบจะเอาใบออกทั้งหมดเลยจะเหลือแต่ดอกใช่ไหมอ่ะกิโลละ 70-80 บาทนะ ตอนนี้ถ้าหน้าสวน140ถ้ากรุงเทพอะจะอยู่ที่กิโลละประมาณ 70-80 บาท ซึ่งนะคะวันนี้มีแนวทางมาฝาก ซึ่งหลายท่านถามให้จ๋า หาของ แนวทางของเจ๊ฝนนะคะ ก็มีมาแล้วนะคะวันนี้ทำไมนะคะ หลายเจ้าถึงฟัน57นะ งวดนี้นะคะ57มาแรงเนาะเพราะว่าหลายเจ้าท่านเขาฟันนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ เดี๋ยวจ๋าจะแพ็คกะหล่ำนะคะ แพ็คกะหล่ำเข่งละ10กิโลนะ140 บาทไม่ใช่โลนึงนะเข่งนึงนะคะ เข่งละ10กิโลอ่ะ140 บาทตกกิโลที่14 บาทใช่ไหม แล้วค่าขนส่งอะไรเงี้ยกว่าจะไปถึงกรุงเทพก็ตกที่กิโลละ 70-80 บาทนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะหน้าดอกกะหล่ำนะคะ <laughs> ว่าจะโอขนาดไหนก็เดี๋ยว เพื่อนๆนะคะ ที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ วันนี้ก็ กะหล่ำน่าจะได้เงินอยู่เยอะเลยนะคะถือว่าราคาแพงนะคะ หน้าสวน140เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูแนวทางแล้วก็เดี๋ยววันนี้ทั้งวันนะเดี๋ยวจ๋าจะแพ็คกะหล่ำทำกะหล่ำให้ดูทั้งวันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะอันนี้นะคะจะเป็นอันนี้จะเป็นที่จ๋าตัดไว้แล้ว อันนี้จะเป็นที่ต้นนะคะ อันนี้จะเป็นที่ต้นเนาะมันก็จะมีแบบเปื้อนดินนะ เมื่อวานนี้วิทน้ำ <laughs> อันนี้นะคะจะดอก ประมาณนี้นะคะ ก็จะตัดได้แล้วนะ อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นดอกกับต้นนะคะ ซึ่งเดี๋ยวรอให้หมอกแห้งนิดๆนะคะ เดี๋ยวจ๋าก็จะตัดละ อันนี้นะคะเป็น ประมาณ2ไร่นะคะ อันนี้ของจ๋าเนาะ2ไร่ อันนั้นก็จะเป็นป่าเล็กนะคะ อันนี้เป็นป่าเล็กซึ่งยังไม่โต อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งป่านะคะ ไม่ถึงไร่นะคะ อุ้ยทำไมเบอร์อันนี้จะไม่ถึงไร่นะคะเพราะว่ามันต่ำสูงเท่ากันอันนี้ไม่ถึงไร่ ส่วนของพี่ชายใกล้จะหมดแล้ว อันนี้จ๋าก็จะได้ขายอันนี้จะเป็นดอกเล็กนะคะดอกเล็กซึ่งก็ยังไม่พอตัดอันเนี้ย ซึ่งถามว่าทำยากไหมนะคะอยากให้เพื่อนๆมาเที่ยว <laughs> มาดูดีกว่าเนาะว่ามันอะไรยังไงอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าช่วงนี้โควิดนะคะอย่าเพิ่งมาเลย <laughs> น่ากลัวนะโควิดช่วงนี้มาดูดอกนี้นะคะใหญ่โคตร <laughs> นะคะน่าผัดไหมเอาไปผัดนะคะเอาไปผัดใส่หมูใส่ไข่อะไรเงี้ย เดี๋ยวนะคะ วันนี้นะคะก็น่าจะ ได้แนวทางเด็ดๆกันไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่า แพ็คกระหล่ำแบบไหนเอาดอกประมาณไหนอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ก็ถึงบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวมาใส่กระหล่ำอันนี้1ตะกร้านะคะ1ตะกร้าอันนี้จะเป็น1ตะกร้าเนาะอันนี้จะคัดดอกนะคะ คือ เราจะคัดเอาดอกสวยนะใส่10 กิโลนะคะเดี๋ยวมาดูกัน
ค่ะสำหรับนะคะผลฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่1มิถุนายนนะคะอันนี้จะเป็นเลขที่ทดลองออกใช่ไหมรางวัลที่1นะคะ503เลขท้าย2ตัวก็96นะคะอันนี้จะอยู่ที่ความเชื่อแล้วก็การพิจารณาของแต่ละท่านเท่านั้นนะ ต่อมานะคะหลายท่านถามมาเหมือนกันว่าชุดของเจ๊ฝนมาอย่างมาแล้วนะคะส่วนเจ๊พรต้องรอก่อนนะคะเจ๊ฝนให้มางวดที่ผ่านมานะคะ9559เนาะ แล้วก็9779 7557ซึ่งมันก็ เข้านะคะในชุด7997จะเป็นเลขบนนะคะอันนี้ในงวดวันที่16เดือน5ที่ผ่านมาเมื่อกี้นะคะ ส่วนสำหรับงวดนี้นะคะหลายท่านถามมาก็เห็นข้อมูลจากก็เอามาลงให้นะ งวดนี้นะคะวันที่1เดือน6ปี64นะคะเจ๊ฝนเนาะ จัดให้1771 3443นะคะแล้วก็2992ใช่ไหมอันนี้จะเปรียบเทียบข้อมูลนะคะก็ลองดูนะคะให้มา3ชุดเช่นกันทั้ง2ชุดเลยนะคะทั้ง2งวดนะคะอันนี้คือว่าให้เพื่อนๆลองดูนะงวดที่ผ่านมาเข้า7997นะคะงวดนี้ก็จัดให้มา3ชุดแต่ถ้าถามถึงนะ3443เนี่ยจะเป็นตัวที่แบบว่า ค่อนข้างชอบนะคะแล้วก็2992ก็เช่นกันนะคะต่อมาเลขชุดนี้นะมาแล้วนะคนที่รอเม็ดเดียวจัดไปเบาๆลงทุนน้อยๆนะคะ20พอเลยไม่เวอร์นะคะใครชอบก็จัดนะคะไม่ชอบก็ผ่าน
สำหรับนะ
อะไรมันเป็นไปได้นะคะอะไรมันก็เป็นไปได้เนาะก็อยู่ที่ความชอบนะคะ06นะคะงวดนี้06เนาะ ตามมาสำหรับเลขงวดนี้นะคะล่างตัวเดียวเลยนะคะล่างตัวเดียว02เน้นๆนะคะ02เน้นๆซึ่งงวดที่ผ่านมาก็14ใช่ไหม1มิถุนายนนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ต่อมาสำหรับนะคะเลขชุดนี้จะเป็นเลขล็อกวงในนะคะ เลขล็อกวงใน อันเนี้ยอยู่ที่เพื่อนๆเท่านั้นนะคะเท่านั้นเลยที่ว่าจะจัดหรือเปล่านะคะ เลขล็อกวงใน14นะคะ อันนี้นะคะหางเดียว14ก็อย่าลืม41ด้วย ต่อมา เลขมีที่มาเหมือนกันนะคะปรเมืองในความลับเนาะ98นะคะ9889แต่ว่า9889นี่รับประกันเรื่อง ความอั้นนะคะอั้นแน่นอน 1,000,000% นะคะ ต่อมาสำหรับหวยพี่หมื่นนะคะงวดที่ผ่านมาชุดฟันเลยนะคะฟันเน้นๆน่ะ7997เนาะเข้านะคะงวดนี้วิ่ง4นะคะเอาเลขวิ่งไปก่อนเลยนะคะวิ่ง4เนาะสำหรับหวยพี่หมื่นสำหรับใครที่ชอบชุดไหนนะคะก็จัดใครที่ขัดก็ผ่านนะคะวันนี้ก็เลยจะขอเป็นเน้นชุดของเจ๊ฝนนะคะแล้วก็จะเป็นหวยพี่หมื่นเนาะซึ่งก็ให้เข้านะคะก็ยังไงเพื่อนๆก็ไปหาซื้อล็อตกันดูใครที่ถามนะคะว่า
สำหรับ
ราคาดีไหมผักจ๋านะคะ <laughs> บอกเลยเนาะว่าดีนะคะจากหน้าสวนก็ถือว่าเป็นราคาที่ดีเลยนะคะ ใครที่ชอบบรรยากาศจ๋าก็ขอบคุณมากนะคะ
อันนี้นะคะ จับใส่เข่งทั้งหมด10 กิโลนะคะอันนี้เราจะคัดเอาดอกสวยนะ เดี๋ยวใบมันบัง อันนี้นะคะคือ คัดใส่เข่งให้เต็มอันนี้1เข่งนะคะ1เข่งเราจะใช้หนังสือพิมพ์ตัวอันนี้จะเป็นเข่งไม้นะคะ อันนี้ดอกถ้าดอกไม่สวยเราคัดออก เราจะเอาแต่ดอกสวย แบบนี้ ใส่วิธีใส่วนนะคะหัว อันนี้ดอกใหญ่ๆ ใส่วนนะคะนี่